ในสงครามโลกครั้งที่สองรถถังฝั่งสหรัฐด้อยกว่ารถถังฝั่งเยอรมันทั้งด้านอาวุธและเกราะป้องกันทำให้ทหารที่ประจำรถถังฝั่งอเมริกันตายลงและสูญเสียเป็นจำนวนมากเมื่อพบกับรถถังที่เหนือกว่า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทหารสัมพันธมิตรบุกโจมตีถึงใจกลางเขตนาซีและเผชิญการต่อต้านอย่างรุนแรงด้วยความสิ้นหวังฮิตเลอร์จึงประกาศรบเต็มอัตราศึก ระดมพลทั้งหมดที่มีทั้งชายหญิงและเด็กหนังแนวสงครามที่ทุกคนไม่ควรพลาด Fury วันปฐพีเดือดโดยหนังนั้นได้เริ่มเรื่องมาที่ร่องรอยของสงครามระหว่างสหรัฐกับนาซีซึ่งตอนนี้ภายนอกเต็มไปด้วยเศษซากของรถถังและซากศพต่างๆมากมายภาพก็ถูกตัดมาที่รถถังคันหนึ่งโดยมีหัวหน้าที่คอยควบคุมรถถังก็คือจ่าดอนคอนเลียไบเบิลพลปืนใหญ่กอโดกาเซียพลขับเกรดี้พลใส่กระสุนและอีกคนเรดพลปืนกลแต่ว่าเขานั้นได้ตายคารถถังไปแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ารถถังเนี่ยจะสตาร์ทไม่ติดเกรรี่จึงได้รีบซ่อมรถถังและในขณะเดียวกันที่กำลังซ่อมรถถังอยู่นั้น ยูฟ่าดิวเว็บใหญ่ที่ครบจบในที่เดียวแถมยังมีเกมหลากหลายเกมให้เลือกเล่นไม่ว่าจะเป็นหวย มวย สล็อต และคาสิโนสดอื่นๆอีกมากมายทางหน้าเว็บยังมีระบบฝากถอน auto อีกด้วยเว็บใหญ่เว็บตรงเว็บดีเว็บเดียวต้องแอดยูฟ่าดิวเว็บอันดับหนึ่งของเอเชียเท่านั้น ฝากทุกคนใช้โค้ดคุณหมาด้วยนะครับทางบริษัทเขาจะได้จ้างผมต่อฝั่งเยอรมันได้ทำการยิงใส่รถถังของสหรัฐหลังจากนั้นไม่นานรถถังก็สตาร์ทติดแล้วพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้กลับมาที่ฐานนะครับหลังจากที่พวกเขาได้กลับมาที่ฐานพวกเขาก็ได้ทำการย้ายศพของเรดออกจากรถถังแล้วจู่ๆก็มีทหารนายหนึ่งวิ่งเข้ามาหาจ่าดอนคอนเลียซึ่งเขานั้นมีชื่อว่านอร์แมนแล้วทหารนายนั้นเนี่ยก็ได้บอกกับจ่าดอนว่าเขานั้นได้มารายงานตัวเพื่อมาเป็นพลขับรถถังให้กับจ่าดอนแต่ตอนแรกจ่าดอนก็บอกว่าไม่เชื่อแล้วจ่าดอนก็บอกให้นอร์แมนไปที่รถถังและห้ามสนิทกับใครเกินไปหลังจากที่นอร์แมนได้ไปที่รถถังเขาก็ได้เจอกับทุกๆคนแต่ด้วยความที่เขาได้เข้ากองทัพมาแค่เพียงแปดอาทิตย์เขานั้นไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยเกี่ยวกับรถถังแถมเขายังเป็นพวกนับถือศาสนาอีกด้วยแล้วภาพเนี่ยก็ถูกตัดมาที่จ่าดอนซึ่งตอนนี้พวกเขาได้นั่งพักกันอยู่แต่จู่ๆก็มีทหารกลุ่มหนึ่งได้จับนักโทษและได้เดินเข้ามาในค่ายแล้วจ่าดอนก็ถามไปว่าพาพวกมันมาทำไมทหารพวกนั้นจึงตอบไปว่าเบื้องบนนั้นจะต้องทำการสอบปากคำนักโทษแต่ด้วยความที่จ่าดอนต้องรบกับพวกมันจ่าดอนก็จะฆ่ามันในทันทีแต่ทางพวกลูกน้องเนี่ยได้ห้ามจ่าดอนเอาไว้แล้วจ่าดอนก็ได้เดินไปหานอร์แมนและบอกว่าถ้าเจอไอ้พวกนี้ที่ไหนให้ฆ่ามันได้ทันทีจ่าดอนจึงได้สั่งให้ลูกน้องทุกคนเนี่ยไปสอนให้นอร์แมนใช้อาวุธตัดภาพมาที่ดอนและพวกทหารยศใหญ่ๆในตอนนี้พวกเขาได้ทำการวางแผนและจะไปยึดเมืองต่อๆไป หลังจากวางแผนกันเสร็จพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทาง พวกเขาได้ออกเดินทางกันได้เพียงไม่นาน พวกเขาจะต้องผ่านป่าใหญ่แห่งหนึ่งเพื่อที่จะทำการเดินทางไปยึดเมืองต่อไป แต่จู่ๆนอร์แมนก็ได้เห็นทหารนาซีที่อยู่ในป่า ซึ่งพวกเขานั้นเป็นเด็กทั้งหมด นอร์แมนที่ได้เป็นพลปืนกลจึงไม่กล้ายิง แต่ด้วยความที่เขาไม่กล้ายิงนั้นทำให้เด็กที่เป็นทหารนาซีได้ทำการใช้ปืนเจาะรถถังยิงใส่รถถังคันกลาง ทำให้รถถังคันนั้นพังเสียหายยับเยิน และด้านในเนี่ยก็ถูกไฟลุกท่วม ทำให้หัวหน้าของจ่าดอนนั้นถูกไฟลุกท่วมตัว ด้วยความที่เขาทรมานจากไฟไหม้ เขาจึงได้ใช้ปืนพกสั้นยิงปิดชีวิตตัวเอง จ่าดอนจึงได้ทำการใช้ปืนกลยิงสวนไปอย่างทันที โดยที่เขาไม่รู้ว่าคนที่จ่าดอนยิงไปนั้นมันก็คือเด็ก แล้วจ่าดอนเนี่ยก็ได้ทำการมาสั่งสอนนอร์แมนที่เห็นทหารนาซีแล้วเขานั้นไม่ยิง หลังจากนั้นเพียงไม่นานจ่าดอนได้นำกำลังพลจำนวนหนึ่งมาที่ลานโล่งที่หนึ่ง ซึ่งลานโล่งตรงนั้นมีซากศพจำนวนมากพร้อมกับซากรถถังเป็นบางส่วน และยังมีทหารที่รอดชีวิตนอนอยู่กับพื้น จ่าดอนจึงได้ช่วยพวกเขาขึ้นมา และในขณะเดียวกันฝั่งเยอรมันที่แอบซ่อนตัวอยู่นั้น ก็ได้ทำการเปิดการโจมตีใส่สหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักและปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงที่แอบซ่อนตัวอยู่ ทางฝั่งของสหรัฐที่มีจ่าดอนเป็นคนนำทัพ จึงได้เปิดฉากการโจมตีสวนกลับ โดยให้รถถังของสหรัฐโจมตีปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงของเยอรมัน ที่พวกมันนั้นได้ซ่อนตัวอยู่ในป่า แต่ด้วยความเก่งกาจของสหรัฐ พวกเขาก็หาปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงจนเจอ และพวกเขาเนี่ยก็ได้จัดการมันลงอย่างง่ายดาย แต่ทว่าปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงมันไม่ได้มีเพียงแค่กระบอกเดียว พวกมันจึงได้ใช้ปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงยิงใส่รถถังของสหรัฐ แต่พวกมันนั้นกลับยิงพลาด และโดนรถถังของสหรัฐนั้นยิงมาทำให้ปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงนั้นพังลง จ่าดอนจึงสั่งการให้รถถังทุกคันของสหรัฐใช้ปืนกลเล็กโจมตีไปที่แนวต้นไม้ แล้วให้ทหารของสหรัฐที่อยู่หลังรถถังนั้นโจมตีไปที่ทหารเยอรมันที่กำลังหนีและรอดชีวิตอยู่ หลังจากนั้นเพียงไม่นานฝั่งสหรัฐก็ได้คว้าชัยชนะจากพื้นที่ตรงนี้ไปได้ หลังจากนั้นเพียงไม่นานก็มีทหารสหรัฐกลุ่มหนึ่งได้จับทหารนาซีคนหนึ่งได้ ซึ่งมันนั้นได้แอบเอาเครื่องแบบของทหารสหรัฐมาสวมใส่และปลอมตัว แต่มันก็ถูกทหารสหรัฐจับได้ก่อน หลังจากที่จ่าดอนได้เห็นมันแล้ว จ่าดอนจึงได้ทำการเรียกนอร์แมนออกมาจากรถถัง และเขาก็ได้บอกกับนอร์แมนว่าถ้านายไม่ฆ่าคนนายก็ไม่มีประโยชน์ โดยความที่นอร์แมนนับถือศาสนาและถือศีลเขาจึงตัดสินใจฆ่าคนไม่ได้ แล้วจ่าดอนก็ใช้กำลังในการบังคับนอร์แมนเพื่อที่ให้นอร์แมนนั้นฆ่าคน จ่าดอนจึงได้ทำการล็อกคอนอร์แมนและได้จับมือนอร์แมนและได้ทำการสังหารทหารเยอรมันคนนั้น ซึ่งนั่นมันก็ทำให้นอร์แมนนั้นหดหู่เป็นอย่างมาก ต่อมาจ่าดอนได้นำกำลังพลทั้งหมดมาที่เมืองที่เขานั้นได้วางแผนไว้ตอนแรก พอจ่าดอนมาถึงจ่าดอนก็ได้เห็นตาลุงคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ข้างล่าง จ่าดอนจึงได้ถามกับลุงคนนั้นไปว่าทหารนาซีอยู่ที่ไหน ตาลุงคนนั้นก็ชี้ไปที่บ้านแล้วจู่ๆเนี่ยตาลุงคนนั้นก็โดนสไนยิงเข้ามานะครับจ่าดอนจึงได้ใช้ปืนกลที่อยู่บนรถถังยิงไปที่หน้าต่างและได้บอกให้ไบเบิลนั้นยิงตามเขาหลังจากที่ไบเบิลยิงไปที่หน้าต่างนั้นมันทำให้หน้าต่างนั้นเปิดออกแล้วทหารทุกนายเนี่ยก็ถล่มใส่หน้าต่างนั้นมันจึงทำให้ทหารนาซีที่อยู่บนนั้นตายเกือบหมดแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการเคลื่อนพลไปต่อโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าทหารนาซีนั้นได้แอบซ่อนตัวอยู่ที่ห้องใต้ดินแล้วทหารนาซีที่แอบอยู่ที่ห้องใต้ดินนั้นก็ได้เริ่มยิงมันจึงทำให้ทหารราบฝั่งสหรัฐตายไปจำนวนหนึ่งแต่ปัญหามันก็ยังไม่จบแค่นั้นจ่าดอนได้ทำการเคลื่อนพลไปข้างหน้าแต่ทางจ่าดอนไม่รู้เลยว่าฝั่งเยอรมันนั้นได้แอบซ่อนปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงไว้ในบ้านมันจึงทำให้รถถังของจ่าดอนโดนโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวแต่พวกเยอรมันนั้นยิงพลาดทำให้รถถังของจ่าดอนไม่เป็นอะไรเลยจ่าดอนจึงได้ให้ไบเบิลนั้นยิงปืนใหญ่ใส่พวกเยอรมันทำให้ปืนยิงรถถังกำลังแรงสูงนั้นระเบิดแล้วพวกเยอรมันที่ถูกไฟไหม้ก็วิ่งออกมามันจึงทำให้นอร์แมนนั้นได้เก็บกวาดพวกมันไปจนหมดตอนนี้ก็ดูเหมือนว่านอร์แมนนั้นกล้าที่จะฆ่าคนแล้วหลังจากเสียงปืนและทุกๆอย่างสงบลงจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งยกธงขาวเดินออกมาและบอกว่ายอมแพ้แล้วทางฝั่งของจ่าดอนที่เห็นดังนั้นเขาจึงบอกให้ลูกน้องของเขาเตรียมปืนกลกำลังแรงสูงเอาไว้ถ้าหากพวกมันขัดขืนสามารถฆ่าได้ทันทีหลังจากที่ทหารทุกคนออกมาจากบ้านนั้นมันจึงทำให้จ่าดอนนั้นอึ้งเป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่ออกมาก็คือเด็กผู้หญิงที่สวมชุดทหารทั้งหมดรวมไปถึงหัวหน้าทหารเยอรมันที่บาดเจ็บจ่าดอนจึงถามกับไอแว่นว่าไอทหารเยอรมันคนนั้นมันสั่งให้แขวนคอเด็กใช่ไหมไอแว่นนั้นก็ได้ตอบว่าใช่จ่าดอนจึงได้สั่งทหารของเขานั้นฆ่ามันซะที่จ่าดอนทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขานั้นได้รู้สึกผิดตั้งแต่ที่ยิงเด็กในป่าและทุกอย่างก็สงบลงมันจึงทำให้ทหารฝั่งสหรัฐคว้าชัยชนะได้อีกครั้งตัดภาพมาที่จาดอนที่ได้พานอร์แมนมาที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าในห้องนี้จะมีผู้สั่งการยศใหญ่ยศโตของทหารเยอรมันอยู่แต่พวกเขานั้นได้ตายไปหมดแล้วจ่าดอนก็ได้อธิบายให้กับนอร์แมนฟังว่าทหารเยอรมันพวกนี้รู้ว่าพวกสหรัฐกำลังจะมาที่นี่พวกเขาจึงกินเหล้ามอมตัวเองให้เมาและยิงตัวตายแล้วภาพก็ถูกตัดมาที่จ่าดอนซึ่งตอนนี้เขาได้รับภารกิจใหม่จากหัวหน้าแล้วภารกิจที่จ่าดอนได้รับมอบหมายก็คือการที่ส่งหน่วยทหารของจ่าดอนเพื่อไปคุ้มกันทางแยกเพื่อที่จะไม่ให้ทหารนาซีนั้นบุกเข้าไปที่ค่ายซึ่งค่ายที่ผมหมายถึงนั้นมีเชฟและหมออย่างละ สองพัน คนและถ้าหากพวกนาซีผ่านไปถึงจุดนั้นได้พวกเขาจะไม่มีเสบียงและไม่มีหมอและมันจะทำให้พวกเขานั้นได้ตายลงในที่สุดหลังจากที่จ่าดอนได้รับภารกิจเพียงไม่นานจ่าดอนจึงได้เริ่มทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจ่าดอนและลูกน้องของเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางในการเดินทางครั้งนี้มีรถถังเพียงแค่สี่คันเท่านั้นและในขณะที่กำลังเดินทางอยู่นั้นจู่ๆก็มีรถถังปริศนายิงมามันจึงทำให้จ่าดอนนั้นเสียรถถังไปหนึ่งคัน จ่าดอนที่เห็นดังนั้นเขาจึงบอกให้รถถังทุกคันเล็งเป้าไปที่รถถังคันนั้นซึ่งรถถังคันนี้นะครับมีชื่อว่ารถถังไทเกอร์ของเยอรมันซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างรถถังไทเกอร์นั้นดีกว่ารถถังสหรัฐทุกๆคันซึ่งการที่จะฆ่ารถถังไทเกอร์ของเยอรมันได้จะต้องใช้รถถังของสหรัฐห้าคันขึ้นไปถึงจะฆ่ามันได้แต่ตอนนี้ทางจ่าดอนมีรถถังเพียงแค่สามคันเขาจึงได้บอกให้รถถังทุกคันนั้นโจมตีรถถังไทเกอร์เต็มอัตราศึกหลังจากนั้นเพียงไม่นานรถถังฝั่งสหรัฐก็โดนเก็บไปอีกหนึ่งคราวนี้รถถังฝั่งสหรัฐเนี่ยเหลืออยู่สองคันแล้วนะครับดอนและรถถังอีกคันหนึ่งได้ทำการโจมตีรถถังไทเกอร์แต่ยิงมันเท่าไหร่กระสุนก็เด้งออกไปหมดเพราะว่าเกราะของรถถังไทเกอร์นั้นแข็งแรงกว่าเกราะของรถถังทั่วๆไปตอนนี้รถถังลูกน้องของจ่าดอนก็ได้โดนเก็บไปอีกคันหนึ่งจ่าดอนจึงได้บอกกับลูกน้องที่เหลืออยู่ว่าพวกเขาจะต้องไปโจมตีด้านหลังรถถังไทเกอร์เพราะเกราะที่ด้านหลังของรถถังไทเกอร์นั้นมันบางมากทางรถถังไทเกอร์ในตอนนี้ได้ทำการยิงใส่รถถังของจ่าดอนทำให้ศูนย์เล็งปืนใหญ่รถถังของจ่าดอนพังมันจึงทำให้ไบเบิลนั้นใช้ระบบควบคุมด้วยมือแล้วไบเบิลก็ได้ทำการยิงใส่รถถังไทเกอร์แต่พวกเขานั้นก็ดันยิงพลาดเพราะว่ารถถังนั้นเร็วเกินไปจ่าดอนจึงได้ให้กอร์ดอนนั้นถอยหลังและเลี้ยวซ้ายมันจึงทำให้ไบเบิลนั้นได้ระยะยิงแล้วไบเบิลนั้นก็ได้ทำการยิงไปที่หลังรถถังไทเกอร์มันจึงทำให้รถถังไทเกอร์นั้นเสียหายแต่มันยังเคลื่อนไหวและยังยิงได้อยู่ไบเบิลจึงให้เกรรี่รีบใส่กระสุนพอใส่กระสุนเสร็จไบเบิลก็ได้ยิงซ้ำไปอีกรอบหนึ่งทำให้รถถังไทเกอร์นั้นได้ดับลงแล้วทหารนาซีเนี่ยก็โผล่มาจากรถถังจ่าดอนจึงได้ใช้ปืนกลเล็กออกมาเก็บพวกมันมันจึงทำให้พวกเขารอดตายออกมาจากที่นั่นอย่างหวุดหวิดตัดมาในรถถังของจ่าดอนในตอนนี้วิทยุสื่อสารนั้นไม่สามารถใช้ได้พวกเขาจะต้องพึ่งตัวเองหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มเดินทางต่อไปที่ทางแยกพอรถถังของจ่าดอนได้ไปถึงทางแยกปรากฏว่ารถถังของเขานั้นได้เหยียบกับระเบิดมันจึงทำให้เฟืองล้อนั้นแตกและตีนตะขาบนั้นได้ขาดออกจ่าดอนจึงได้บอกไบเบิล กอโด และแกรี่ลงไปซ่อมแล้วให้นอร์แมนเนี่ยไปสังเกตการทางด้านหน้าหลังจากที่นอร์แมนได้ทำการซุ่มสังเกตการเพียงไม่นานนอร์แมนก็ได้เจอกับกองทัพนาซีซึ่งมากันประมาณสามร้อยคนมันจึงทำให้นอร์แมนนั้นได้รีบวิ่งมารายงานจ่าดอนหลังจากที่จ่าดอนและทุกๆคนรู้ไบเบิลกอร์ดอนและเกรี่จึงได้ทำการขนของและสิ่งจำเป็นออกมาเพื่อที่จะหนีแต่จ่าสิบเอกดอนคอนเลียจะปักหลักสู้และไม่หนีไปไหนทางนอร์แมนก็ได้บอกกับจ่าดอนว่าผมจะอยู่ช่วยแล้วจ่าดอนก็ได้บอกกับคนอื่นๆว่าให้หนีไปที่ต้นไม้ซะแต่ด้วยความที่พวกเขาได้ร่วมรบมาด้วยกันมากมายมันจึงทำให้พวกเขานั้นตัดกันไม่ขาดมันจึงทำให้ทุกๆคนนั้นร่วมมือกันสู้โดยที่รถถังนั้นไม่สามารถขยับไปได้แต่พวกปืนและอาวุธอื่นๆยังใช้ได้อยู่จ่าดอนจึงได้ทำการบอกให้ลูกน้องเขานั้นไปเอาศพทหารมาไว้หน้ารถถังและทำการราดน้ำมันเผามันซะเพื่อเป็นการตบตาทหารนาซีหลังจากนั้นเพียงไม่นานทหารนาซีก็ได้มาถึงแต่ด้วยความที่พวกมันได้เห็นศพของทหารที่อยู่หน้ารถถังมันก็ยังไม่ปักใจเชื่อมันจึงได้ทำการปีนมาบนรถถังและได้เปิดประตูรถถังดูแต่มันนั้นก็กลับโดนยิงสวนออกมาหลังจากนั้นการโจมตีครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้น มาถึงส่วนตรงนี้ผมก็อาจจะสปอยได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าฉากนี้มันบวกกันมันมาก ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย จาดอนและทุกๆคนเนี่ยได้ทำการโยนระเบิดออกไปนอกรถถัง เพื่อเป็นการกำจัดศัตรูที่อยู่รอบข้างรถถัง แล้วไบเบิลก็ได้เริ่มยิงปืนใหญ่ใส่พวกนาซี ทางนอร์แมนที่ได้ใช้ปืนกลหนักเขาก็ได้กราดยิงพวกนาซีที่มันวิ่งหนีออกมาจากกลุ่ม การต่อสู้ในครั้งนี้ถือว่าเป็นตำนานเอามากๆเลยนะครับ เพราะว่าสหรัฐมีแค่สี่คน ส่วนทางฝั่งนาซีมีประมาณสามร้อยคน เรียกได้ว่าสามร้อยต่อสี่กันเลยทีเดียว สงครามก็ได้ดำเนินการต่อจนฟ้ามืด ตอนนี้ทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยกระสุนหมดแล้วนะครับ จาดอนจึงได้บอกให้ทุกคนนั้นหยิบปืนสั้นขึ้นมา และเขาได้โยนระเบิดควันออกไปนอกรถถังทำให้ควันนั้นปกคลุมรถถัง แล้วพวกเขานั้นก็ได้ออกมานอกรถถังและได้ใช้ปืนสั้นนั้นยิงโจมตีเพื่อซื้อเวลาให้จ่าดอนนั้นไปหยิบกระสุนที่อยู่หลังรถถังมา หลังจากที่ได้กระสุนมาจ่าดอนจึงบอกให้ทุกคนนั้นกลับลงไป แต่ตอนนี้เยอรมันได้ล้อมรถถังเอาไว้ มันจึงทำให้จ่าดอนนั้นได้ทำการหยิบปืนขึ้นมาและได้ยิงพวกมันออกไป และในขณะที่จ่าดอนกำลังยิงอยู่จ่าดอนก็โดนปืนพกยิงสวนมาหนึ่งนัดเข้าที่แขน มันจึงทำให้จ่าดอนนั้นบาดเจ็บและเสียเลือดเป็นจำนวนมากไบเบิลที่เห็นจ่านั้นโดนยิง เขาจึงได้ทำการเอาผ้านั้นมาพันแผลและกดห้ามเลือดไว้ก่อน แล้วตอนนี้นาซีได้ล้อมรถถังระยะประชิดไว้หมดแล้ว ทางพวกนาซีได้ใช้ปืนยิงรถถังมายิงเจาะที่รถถัง แต่พวกมันก็ยิงพลาดไปหลายลูก แล้วก็มีอยู่ลูกหนึ่งนะครับยิงเข้ามาทางฝั่งของเกรี่อยู่ มันจึงทำให้เกรี่นั้นตายลงไป พวกคนที่เหลือจึงได้ทำการสู้ต่อ แต่สู้ได้เพียงไม่นานกระสุนพวกเขาก็ได้หมดอีกครั้ง มันจึงทำให้พวกเขานั้นได้ใช้ปืนสั้นออกมาสู้อีกครั้งและในขณะเดียวกันที่กำลังสู้อยู่นั้นกอโดนได้ใช้ระเบิดนั้นโยนออกไปเพื่อฆ่านาซี แต่เขาก็พลาดท่าถูกนาซียิง ระเบิดที่กอโดนได้แกะสลักไว้มันกลับตกลงมาในรถถัง กอโดนที่รู้ว่าตัวเองจะตายเขาจึงได้เอาร่างกายของเขานั้นไปรับระเบิดแทน มันจึงทำให้เขานั้นได้ตายไปอีกหนึ่งคน ส่วนจ่าดอนในตอนนี้นะครับได้ใช้ปืนกลด้านนอกยิงสาดไปใส่พวกนาซี แล้วจ่าก็ได้เอ่ยปากขอระเบิดกับไบเบิล พอไบเบิลขึ้นมาเนี่ยไบเบิลก็ถูกกระสุนยิงเข้าที่หัวมันจึงทำให้ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่สองคน และในขณะที่จ่าดอนกำลังยิงอยู่นั้น ก็มีพลซุ่มยิงยิงใส่จ่าดอนทำให้จ่าดอนนั้นบาดเจ็บมาก โดยความที่จ่าดอนรู้ว่าสู้สไนไม่ได้เพราะไม่เห็นตัวมัน เขาจึงได้ทำการกลับลงมาในรถถัง แต่ก่อนที่จะกลับมาในรถถังนั้น เขาก็ได้โดนสไนเปอร์นั้นยิงซ้ำเข้ามาหลายรอบ มันทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมากโดยความที่จานั้นเสียกระสุนเสียทั้งเพื่อนที่ตายไป เขาจึงให้นอร์แมนนั้นหนีลงไปทางด้านล่างของรถถัง และในขณะที่นอร์แมนกำลังจะหนีนั้น นาซีได้โยนระเบิดลงมาหาจ่าดอน แล้วนอร์แมนนั้นก็ได้หนีลงมาข้างใต้รถถัง ระเบิดก็ได้ทำการระเบิดในรถถังทำให้จ่าดอนนั้นได้ตายลงไป และนอร์แมนที่แอบอยู่ใต้รถถังในตอนนี้ เขานั้นก็ได้เจอทหารนาซีคนหนึ่งเห็นเข้า แต่ทหารนาซีคนนั้นกลับไม่ฆ่านอร์แมน แล้วนอร์แมนนั้นก็เผลอหลับไปและตื่นขึ้นมาตอนเช้า เขาได้กลับเข้าไปในรถถังและเห็นทุกๆคนนั้นตาย ซึ่งมันทำให้นอร์แมนนั้นเสียใจมาก และในขณะเดียวกันก็มีคนเปิดประตูรถถังออกมา และนอร์แมนก็ได้เห็นว่านั่นคือฝั่งสหรัฐนั่นเอง แล้วพวกสหรัฐเนี่ยก็ได้ช่วยนอร์แมนเอาไว้ จึงทำให้เขานั้นรอดออกมา แล้วหนังก็ถูกตัดจบลง ทุกคนคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ถ้าชอบหนังแนวนี้ก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ